Gāthāyo bhaṇāma se.
Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā ve cāpayā diṭṭhā vā aññe majjhattaverino. คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆ หรือเป็นผู้เวรกันก็ดี Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. สัตว์ทั้งหลายนั่งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี Ñātaṃ ye pattidānaṃ me anumodantu te sayaṃ. Ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanāhetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappattañca pabontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด